ครับเดี๋ยวก็มาดูสว่านรุ่นนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับอาการคือเราใช้งานหนักเกินไปนะครับผมเอาไปเจาะเหล็กนะครับเลยทำให้มัน มอเตอร์ไหม้นะครับเห็นไหม ไฟแดงว่ามีควันขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับผมได้สั่ง มอเตอร์มาแล้วนะครับเดี๋ยว ผมมาให้ดูนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวมาแกะ ถอด ดูมอเตอร์แล้วก่อนนะครับ ว่า เราจะสามารถทำเองได้ไหมนะครับเปลี่ยนมอเตอร์ข้างในนะครับ แล้วก็การสั่งนะครับ สั่งดู serial ของมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับของ รุ่นนี้นะครับ GSR 120Li เนี่ยนะครับเนาะเราก็ต้องซื้อ serial มอเตอร์หรือรุ่นของมันให้มันตรงนะครับเพื่อมันจะเปลี่ยนกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ถอด ชิ้นส่วนกันก่อนครับ จริงผมก็ถอด ครั้งหนึ่งแล้วนะครับถอดดู serial มอเตอร์มันนะครับ แล้วผมก็ขันแน่นไว้รวมๆนะครับ ผมจะได้ดูว่ามอเตอร์มันรูปลักษณ์แบบไหนนะครับ serial มอเตอร์อะไรนะครับ จะได้ซื้อมาถูกตรงรุ่นนะครับ ก่อนถอดผมก็ mark ไว้ด้วยเนาะ ก็คือ ต้อง mark ไว้ มันจะได้ไม่สับสนนะครับเวลาเราประกอบ กลับคืนนะครับ กลับคืนเข้าไป ถอดออกก่อนครับ ก็จะมีน็อตทั้งหมด 7 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะครับ 7 ตัวแล้วก็ ถอด ให้ถอดด้านนี้นะครับถอดขึ้นมาเลยง่ายๆนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ ก็ พยายาม จดจำนะครับตำแหน่ง นี้ไว้ให้ดีนะครับเนาะ ตัวนี้ เนาะก็ไม่ต้องไปถอดตัวนี้นะครับ ก็แค่ ถอดเฉพาะตัวมอเตอร์เลยนะครับไม่ต้องถอดชุดนี้นะครับเดี๋ยวมันจะ งงประกอบยากนะครับ ก็แค่ยก ตัวนี้ออกก่อนก็ได้นะครับตัวนี้ออกก่อน แล้วก็แค่ยก แค่นี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ วางไว้ที่เดิมนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็ บัดกรี ขั้ว สีแดงสีดำนะครับน่าจะเป็น บวกกับลบนะครับประมาณนี้นะครับการดู serial มันจะพลิก ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ serial มันนะ serial มอเตอร์นะครับ ดูเห็นไหมครับ นี่ครับ serial มอเตอร์เนาะ กล้องจับชัดนะ นี่ครับ serial มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมไป เอามอเตอร์ที่ผมซื้อมา โอเค ก็ ผมสั่งซื้อออนไลน์นะครับเนาะร้านออนไลน์มา ก็ ผมก็แกะดูแล้วครับก็ดู serial ก็ เนาะรูปลักษณ์ ก็คล้ายๆกันนะครับดู serial KV 3 SFN นะครับเนาะ8520 SFWR นะครับ ก็น่าจะ เป็นของแท้นะครับน่าจะ เป็นของแท้เลยละมั้งเนาะผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมดู serial ตัวนี้ก็ ของมันเองนะครับ ก็ รหัสเดียวกันเลยนะครับ ดูเจอนะครับ นี่ครับ ก็น่าจะใส่กันได้นะครับ ฟัน เดียวกันนะครับ หน้าตาคล้ายกันนะครับ น่าจะเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ โอเคมาบัดกรีมอเตอร์ ออกเลยนะครับ โอเคออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ขั้วลบ ก็ เดี๋ยวมาดูจุดสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นขั้ว บวกสีแดงนะครับก็จะมาร์กสีแดงไว้อยู่ นี่จะเป็นขั้วลบนะครับเนาะใส่มันจะอยู่ตรงนี้ นี่สีแดงจะสั้นระยะสั้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ สีดำจะอ้อมมาจะยาวนะครับยาวนะครับ ก็มาบัดกรีกันเลยครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ อะไรติดตรงนี้ไม่เป็นไร พลาสติกนะครับ เมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาทดสอบกันดูวิธีประกอบนะครับ ก็ไม่ยาก ก็ ทำเหมือนเดิมครับ ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ ก็ให้ยก ตัวนี้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ยกหัวตรงนี้ครับ อย่าให้มันหลุดนะครับ ยกประคองขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วหมุน หมุนหานะครับ ให้มันเข้าไปให้ได้นะครับ ขยับหานิดๆหน่อยๆนะครับ ขยับให้ เฟืองมันเข้าไป ขบกันให้ได้นะครับ ข้างในเนี่ยครับ เข้าแล้วครับ ขยับจิ๊ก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 หน่อยเดียวนะครับ แล้วก็จัด ให้ลงล็อกนะครับ จัดระเบียบสายนะครับ จัดระเบียบสายให้ลงนะครับ ตำแหน่งเดิมเขานะครับ แล้วก็ ตัว ประคอง เลื่อน ขอระวัง กลางนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เรา นี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับนะ อยู่แบบนี้นะครับ อย่างนี้เลย จัด สีดำลงล่างเลย โอเค แล้วก็ประกบ ฝาลงไปเลยนะครับตรวจสอบให้ดีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีอะไรมัน ผิดแปลกไปจากเดิมไหมนะครับลงตำแหน่งลงล็อกนะครับแล้วก็ประกอบ ฝา เคสฝาปิด ดังกรึบ ให้ตรง mark นะครับมี mark ช่วยนะครับลงนะครับ มันจะลงตะเข็บเดิมมันทั้งหมดนะครับรอยต่ออะไรเนี่ยก็ ขันน็อตนะครับ ขันน็อต ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ ใส่น็อต ให้ ครบ ทุกตัวนะครับที่เราถอดออกมานะครับ ลืมบอกไปนะครับหัวน็อต มันจะเป็นหัวเหมือน รูปดาวนะครับ5แฉกนะครับ นะ รูปดาว5แฉกนะครับ ก็ไปหาซื้อมานะครับลองดูมัน นี่ครับหัวน็อต ของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับมา test ดูเลย ก็ ใส่แบตเข้าไป ครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้เลย เดินไม่หมุนเลยนะครับ โอเคครับก็ ราคา300ก็มอเตอร์นี่300 บาทนะครับ ก็ คุ้มค่าครับไม่ต้องทิ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น อะไร นะครับเนาะซื้ออะไรมาเปลี่ยนได้นะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ครับก่อนจบคลิปครับก็ ลองไปทำดูนะครับเปลี่ยนมอเตอร์ สว่านง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคน เอาไปทำตามก็น่าจะใช้ได้นะครับ สว่านที่มอเตอร์มันไหม้มันเสียนะครับเราก็ซื้อ มาเปลี่ยนได้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับเนาะลองไปทำดูครับ สวัสดีครับ